โลยูทูบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ขออีสิ่ผ้ามาบึงผ้ามาดูเส้นทางเจ็ดโซโคตนะครับผม <c oughs> พอในฐานะคนเล,ล่าเด้อมึงยาดราม่ากับกูเด้อกูกค,คนเล่าคนหนึ่งเป็นเส้นทางในตำนานเนาะที่ว่ามันนานแล้วนะพี่น้องเส้นทางน้องพญาเนาะน้องพญาศีเกิดนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะก็เกือบจะสมบูรณ์ร้อยเ์เซ็นแล้วนะครับเก้เช่นเก้าเปลเช่นกกว่าอะไรได้พี่น้องไงเส้นทางเจ็ดโซโคตน้องพญาเฮาเสร็จแล้วเห็นบ่นี่มีการขีดเส้นทางเส้นยังแล้วนะแต้มส,สิ่เส้นทางเลยเนาะใส่เสาไฟฟ้าอยู่กลางเกาะคนทางสองเลนนะครับพี่น้องเบิ่งเอา ทางนี้กับพันในใจอังบริแต้มเนาะทางสิแต้มแต้มเส็นทางก็คือว่าเซ็ตสมบูรณ์แบบแล้วสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องอย่างที่เห็น,นว่าวซลกาลิลเดอเ์ว่าวซาลกาลิลซื้อเดอ้อว่าเจ็ดทางเจ็ดสกอตคือมันนานเหลือเกินพี่น้องเลยโสเชีล้ลเนาะแต่บ้านน้องพญาา่าพี่ผู้ดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นเต็นทางที่ เป็นว่าหยอกกันแบบเส้นทางในตำนานหรือเส้นทางเจ็ดโซโคต์ว,ว่ายอกกันบาแล้วนั่เคือก็อคือเสยนนี่แหละเก้าสิบเก้าจุดเก้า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 อะไรเนาะซีบาสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังเนาะคือเห็นแหละยังมีการแต้มเส้นขอบเส้นขอบเส้นทางยังกันอยู่เนาะแต่ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์แบบแล้วแหละเนาะอีกนิดเดียวกะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ แล้วก็เชื่อมต่อใส่ทางสีเกิดออกไปอนอาทางด่วนเนาะตอนแรกคอวอชีพ้าผากจะไปบึงาทางด่วนแต่ว่าเพิ่นยังเพิ่นยังตันทางไว้อยู่เพิ่นยังเพิ่นยังเขาเขาเอนยังล่ะยังส้างเพื่นคิดควงบ่ให้คนขึ้นอยู่กับเข้าใจว่าย้อนเสาเหตุอย่างเพราะว่าตามข่าว่านบอกว่าจะเปิดให้ใช่เส้นทางด่วนอ พุทีิวันชาติาวันชาติก็ผ่านมาแล้วเนาหลายมือละวันชาติเราคือวันที่สองธันวาเนาะวันที่สองเดือนธันวาเดือนสิบสองนะพันสาวนี่เองเนาะเผื่าจะเปิดให้ใช้แล้วแต่ไปบึงแล้วเพื่อนอาคนงานก็ยังเอาเอาบริยกันไว้อยู่หรือว่าเอาเป็นแผงไม้กันแผงหัวกันไว้ไ่ให้คนขึ้นไปเนาะก็บอกเขาใจกันไว้เห็นได้หลายคนก็ถอยกับ เห็นลหลายคนที่อยากจะขึ้นไปใช้ทางด่วนเนาะก็ชื่อข่อยแหละอยากพาทุกคนขึ้นไปบึงแต่เพิ่นกั้นไว้เนาะเข้า่าเลยเลยจะเป็นบทถ่ายนะนการได้กลับลงมาคืนแต่จะมาถ่ายเส้นทางน้องพญาให้เบึงแทนเนาะว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะจากที่เข้าก่อนคือเห็นคิดไปแล้วว่า เปนยังเหลืออีกจักเปอร์เซ็นต์นวะไกส์สแล้วแล้วมอสิแล้วเนาะแต่นี่ก็นี่เล็ก็อีกนิดเดียวแค่แต้มอ่าขีดเส้นทางเนาะขีดเครื่องเส้นทางขีดเครื่องหมายทางแล้วก็พอมันจํามาแต่ทางสิเกิดเนี่ยมันมันเชื่อมส่กันเลยดีเนาะโอเคสําหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละเด้อเจอกันใหม่คลิปนหน้าครับบ๊ายบายครับ